สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาทดลองติด ก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับก๊อกน้ำอัตโนมัติเนี่ยผมคิดมานานแล้วนะครับแต่ไม่มีเวลาได้สั่งนะครับ วันนี้ผมต่อแบบซ่อมง่ายนะครับ ต่อแบบซ่อมง่ายเปลืองตังค์นะครับ ก็คือ ชุดนี้นะครับเอาไว้เวลาซ่อม นะครับซึ่งผมว่าจะซ่อมน่าจะเป็นปีสองปีนะครับจึงได้ซ่อมนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับเอาไว้ถอดก็คือยูเนียนตัวนี้ครับเป็นยูเนียนสี่หุน แบบสวมนะครับประหยัดข้อต่อ ผมเคยใช้แบบเกลียวแล้วโอ้โหวุ่นวายแล้วก็เสีย ระยะทางเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเขาเรียกว่าอะไรล่ะระยะทางที่มันจะต้องเสียไป นะครับแล้วก็เอามาต่อช่วงนี้ทำไมต้องมียูเนียนครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานนะครับว่าเอทำ ทำแบบเนี้ย น่าจะดีกว่านะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ต่อง่ายที่สุดนะครับโอเคครับ นี่เลยครับวันนี้พูดถึงการถอดซ่อมไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า เรา ดัดแปลงจาก การใช้งานจริงเลยนะครับก็คือ อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ยตัว nipple เนี่ยก็คือตัวถอดได้เลย นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะแน่นไหมเพราะว่า รู้สึกว่า เทปพันเกลียวเนี่ย ที่ผมใส่เมื่อสักครู่เนี่ย มันเหมือนจะไม่พอ นี่มันมันจบแค่ตรงนี้แล้วเทปพันเกลียวมันหลวมเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องถอดใหม่แล้วก็พันเทปพันเกลียวเพิ่มนะครับเพื่อที่ว่าให้ตรงเนี้ย มีเนื้อที่อีกนิดนึงเพราะว่าถ้าเราอัดใช่ไหมครับดันขึ้นมาเลยถามว่าได้ไหมก็ได้แต่ ผมคิดว่ามันจะเสี่ยงมากครับในการทำให้เกลียวมันรูดและหลวมนะครับเดี๋ยวถอดพันใหม่ก่อนครับ เห็นไหมครับตอนนี้ ก๊อกน้ำเนี่ยจริงๆแล้วก็ใช้ได้ปกติแล้วแล้วก็สามารถถอดซ่อมได้ง่ายแล้วก็เวลาเราตักน้ำใช้นะครับมันเป็นเนื้อที่น้อยเนาะ ไม่ได้ซ่อมอ่างนะครับอ่างน้ำเนี่ยซ่อมแล้วมันไม่ค่อยจบก็เลยเอาถังมาใส่แทนแล้วกันนะครับ ก็สามารถใส่ก๊อกได้เลยนะครับคราวนี้เราก็มาวัดความยาวก๊อก ก็พอแล้วครับ ทดลองใช้จริง มาลองทดลองใช้จริงกันนะครับ อันนี้ผมเปิดปั๊มละ ตักละ นี่ครับ โอ้โห เสียไปเยอะอยู่ เสียไปเยอะอยู่นะครับก่อนที่จะอันนั้นก็คือ ล้นกระจายไปสองเพราะอยากได้น้ำปริ่มพอดี นะครับ เห็นอะไรไหมครับเมื่อสักครู่ โอ้เสียดายน้ำเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แบบพอดีเลยครับ <laughs> พอดีพอดีเอาผมขออีกครั้งหนึ่งดูนะครับดูมันกระจาย เห็นไหมตอนนี้มันฟูขึ้น เสียไปครึ่งขันเลยนะ อันนี้คือแรงปั๊มนะครับแต่ปกติผมผมจะเปิดปั๊มเฉพาะใช้น้ำอุ่นเท่านั้น กับฝักบัวนะครับโอเคได้อันนี้ไว้ใช้ครับเสร็จแล้วครับจบงานครับ